เน้นเนี่ย พี่หนู
สวัสดีครับอยู่กับผมกะเหรี่ยงบนเขาแล้วก็เต้คนป่านะครับผมแล้วก็พี่หนุ่มคนเดินทางนะครับผมนะ
คนเดินทาง
วันนี้เนี่ยเราสามคนเนี่ยนะครับได้มานั่งตรงริมผาเพราะเราได้เดินเข้ามาในป่าสักพักแล้วนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้นี่บรรยากาศนี้มันดีดีนะครับ ไม่เห็นหน้าแสงอาทิตย์เลยครับมืดครึ้มตะลึมตึงต๊อกนะทุกคนใช่ไหมพี่ชา
ใช่ครับ
มืดครึ้มยังไงนะ
ดำมือปี
เออดับบีเค <laughs> เฮ้ยทุกคนวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องงามยามดีที่ผมจะได้กลับมาห้างสูงพิชัยอีกครั้งนะครับแล้วก็ จะพาพี่หนุ่มไปด้วยนะครับวันนี้พี่หนุ่มก็จะเป็นการมาครั้งแรกใช่ไหมพี่
ครับผมครั้งแรก
ใช่ครับ
และ
ก็ตรงห้างตรงนี้เนี่ยนะ ตูคือมันเป็นห้างที่อยู่ในป่าลึกแล้วมีต้นไทรทุกคน อาจจะได้ยินเสียงสัตว์ป่าร้องมั่งหรือว่านกเงือกเก้งกวาง พวกหมานายหมาป่า กระทิงนะครับผมเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกติในการอยู่ในป่าลึกนะครับ
ครับ
นะครับผมก็หลายคนถามว่าร้องไกลไหมร้องไกลครับผมเสียงมันอาจจะอยู่ใกล้แต่เราอยู่ที่สูงหรือว่าอยู่ภูเขาสมมุติว่าถ้าภูเขาเนี่ยเราอยู่ภูเขาคนละลูกแต่ว่าหน้ามันเข้าหากันเนี่ยนะครับแล้วก็มันอยู่เชิงเขาสูงๆพอๆกันเนี่ยเสียงมันจะดังมันจะอยู่ใกล้ๆนะครับแต่จริงๆแล้วมันอยู่ไกลนะครับผมหลายคนบอกให้ผมไปตามเสียงนะครับผมสัตว์ป่าจมูกไวครับตามไม่ได้หรอกครับผม นะครับผมนอกจากลมมันอาจจะตีไปทางอื่นแล้วมันไม่ได้กลิ่นเรานะพี่ชาเนาะ
ครับ
ครับผมสำหรับคนที่อยากเห็นจริงๆจังๆ เห็นจะจะสวนสัตว์ครับผม
ก็ให้เดินเข้าในป่า
เดินที่สวนสัตว์
อ๋อ
ได้ง่ายๆนะครับแต่ว่าถ้าในป่านี่มันจะยากเพราะว่ามันไม่ได้คุ้นชินกับคนนะครับผมโอเคเพื่อไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยก็จะนั่งพักสักแป๊บหนึ่งพอเราเดินขึ้นมาเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อไปยังห้างสูงนะครับผม
มาลองดู เดี๋ยวดีนะพี่ย่า เฮ้ย ระวังนะ
อยู่ ใช่ไหม ดูดิ
เขาเรียกบางไม่ใช่เหรอ
พี่ ในกล้องอาจจะมองไม่ชัดนะ
ฮะ
ไอตัวที่เหมือนแม่เขาเรียกบาง
บ้าน
อืม
บางบาง
บางบางก็ลอกบินได้ไหมเหรอ
จะล่องบินเหรอ
อืมก็ลองก็ลอกบินก็ลอกขึ้นบินได้
เห็นทุกคนตอนนี้ เรามาเจอกระชายป่าครับนี่
โอ้ยอยู่ลอยเต็มเลย
ลักษณะกระชายป่าเนี่ย
เนี่ยเนี่ยรอยเม่นเนี่ยนะ
เห็นไหมใต้ใบเขาจะเป็นแบบนี้
แต่แต่เจ้าตัวไม่อยู่มั้ง
เต็มเลยนี่กระชายป่า
เนี่ยก็ใหม่เลย
โอ้ย ขึ้นเป็นแนว
รู้ป่ะพี่
ลงพื้นที่นะครับผม พี่ชาพามาพื้นที่นี้
ระวังนะพี่เราไม่ไม่เจอเม่นเนี่ยเจออีตัวอย่างนึง
สุดยอดจริงๆ
ตัวยาวนะ
เออ โหเนี่ยพี่มันลงมาจากข้างบน
นี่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 คืออยู่ในรอยนี่เลย
เนี่ยเข้ามาเลย
เจอตัวอะไรนะ
แม่น
ตัวเม่น
เขาเรียกชบาเปล่า ไอตัวที่คล้ายๆเม่นอ่ะ
อ่า
เม่นเนี่ยมันจะมีคนเล็กคนใหญ่ไงใช่ป่ะพี่
มันจะมีตัวเล็กตัวใหญ่
โอ้โห
แสดงว่าป่าบริเวณนี้สัตว์ป่าน่าจะเยอะ
ดึงไฟฉายขึ้นมาดิดูดิส่องดูดิมันเปียกๆนะมันมีตัว
ชิบหายหรือไปใช่
พี่ชายในกระเป๋านี่อยู่ลึกด้วย
อ๋อ
ฉันลองดูกระเป๋าอย่าดิข้างหลังนี่มีป่ะ ข้างบนอะ
ข้างบน
ข้างบนลูกเล็กอะ
อันนี้เหรอ
เนี่ย
พี่ชาบอกอะไรนะเจอลูกอะไรนะ
ลูกซ้าย
ลูกทราย
หน้าพ่ออีเฮจะมากินนะดูด้วยเนี่ย
เออ เฮ้ยปะ
เฮ้ยอะไรวะ
ตอนนี้เรามาเจอต้นไทรมีมีลูกเยอะมากไม่รู้ว่าครับน่าจะมีพวกอีเฮมากินนะนะพี่นะพวกอีเฮชอบกินนะ
อืม
ดูนะ
ใช่พวกนกกระรอกเนี่ยกิน
เออ
เออใช่ลูกทรายเต็มเลย
เขาเรียกว่านกอะไรนะ นกแก๊สเหรอ
สีเหลือง
เขาเรียกว่าเออ
เนี่ยลูก
อืมใช่
ๆลูกใหญ่ด้วย
นี่ดูที่พี่หนุ่มจับนะดูดิ
ลูกทราย
นกเงือกก็มีละมั้งดูทรง
มีพี่แต่ว่ามันคงไม่มาแล้วล่ะ
ต้นทรายเราเจอต้นทราย มีลูกด้วย
โอ้วะมันตัวใหญ่เนี่ยพี่หนุ่มนะ
โอ้โห
อายุประมาณกี่ร้อยปีเนี่ย
ร้อยปีไม่ถึงอะเพิ่งโตไว้
เอ้ย
นี่นกนก นกบินไปแล้ว ลูกมันเต็มต้นแต่ถ่ายไม่เห็นหรอกเว้ย
น่ากลัวบ้าง ดูเขาเขาสั่งอะไรก็ได้ดีไซน์เขาป้อนตัว
บ้าบ้าละ
จะมาได้โฟโต้ อืม
ครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงอย่างใต้ห้างต้นไทรสูง สิบห้า เมตรแล้วนะครับผมจากพื้นดินนะครับอยู่นู่นเลย พี่ชาก็อยู่นู่นนะครับผมแล้วก็พี่หนุ่มตอนนี้เนี่ย เรามาถึงสักพักแล้วเราก็ได้พักแล้วก็หาฟืนนะครับผมนี่เพื่อจะไว้ใช้บนห้างนะครับ
เดี๋ยวถ้ามันค่ำแล้วเราไม่ควรลงมาจากที่สูงนะครับมันอันตราย
อืม ใช่ เราก็ขี้เกียจลงมาด้วยแหละ เพราะว่ามันขึ้นลงขึ้นลงมันก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับผมตอนยิ่งมืดๆเนี่ยอ่ามันจะไม่เห็นเอ่อเท้าเรานะถ้าเราจะเหยียบตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะยากแล้วก็ลำบากโอเค หลังจากนี้จะเตรียมตัวเนี่ยหาฟืนกันสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะขึ้นห้างกันเลยครับผม
เขาจะเยอะลีก็คือเยอะนกว่าเขาเยอะแล้วเว้ย
เดี๋ยวพื้นชาของเราเนี่ยจะ อาสา
เว้ยอะไร
ปีนขึ้นไปก่อนนะครับ
ใช่เพื่อย่อนเชือกลงมานะ
ใช่แล้วก็หย่อนเชือกลงมา แล้วเราขนสัมภาระขึ้นไปนะครับ
นี่ครับคนนี้นี่เอ้ย เดี๋ยวเหยียบดีๆสิ
ระวังนะ
เกือบตกต้นไม้เลยนะ
เฮ้ยดีๆ
เออ อะดีๆสิวิชานี่โอ้โห
อันตรายนะจ๊ะ
ไม่เป็นไร
มันไม่ใช่เรื่องตลกนะ
น้อง
ว่า
มีอันนี้ด้วยชันนรงค์เหรอ
ชนะลงอ่ะ
เฮ้ยอันนี้
ระวังมันเข้าลูกตานะ
จะไปดูดน้ำผึ้งเขาหมดล่ะ
เฮ้ย เราได้บุญวาเท่านี้ไหม
ฮะ
เราได้บุญยอมเกิดวาเท่านี้
เออ เอาเดี๋ยว
เท่านี้ลอยมันขึ้น
ที่ชอบว่าไอ้ที่
ติดเชือก อืม
ไอ้แต่แต่นี่คือว่าไอ้ที่หลุดลงหมดแล้วอ่ะ
โอเค เอา
ต่อเหรอต่อหลุดหมดเลย โอ้โหกระเป๋าตะเต้นี่เบาอ่ะ
บอที่สุดแล้ว
เฮ้ยทำไมเบาแล้วมันปลิวไปนู่นวะ
<laughs>
โอ้โหเจ็บมือด้วย
เราขึ้นไปช่วยเปล่า
ฮะ
ขึ้นไปช่วยเปล่า
อยู่ได้ครับ
จริงๆถ้าพี่ชายย่อนเชือกลงมาข้างหลังนี่ผมช่วยดึงได้นะ
เฮ้ย ขึ้นไปช่วยได้นะ
ฮะ
อืม
ขึ้นไปช่วยได้นะ
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปช่วยพี่ชานะงั้นอ่ะ
เพราะว่ามันมีฟืนฟืนหนักมากเลยนะ
อืม กับพี่หนุ่มพยายามจับที่เป็นไอ้นั่นอะทวันที่ย้อยลงมาแล้วก็เสียบขาเข้าไปให้ได้อะ
โอเค
บางจุดอะ อย่าไปจับไม้ไผ่ดิ แล้วพี่ก็เหยียบไอ้นั่นได้พี่เหยียบให้มันติดไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้นั่นอะอะไรถอยเหยียบให้ติดไอ้นั่นเลยพี่
เหยียบติดไม้เลยนะ
ติดไม้ อืม
เห็นไหม
เออแล้วพี่หาที่ว่ามัน ไอ เดี๋ยวมันถูกอ่ะ หาที่มันจัดดีๆ
ที่เป็นเป็นช่องอ่ะ
โอเค
ระวังระวัง โอ้
อันตรายนะเนี่ย
ข้างหน้าพี่มันจะมีให้จับอยู่เส้นหนึ่งด้วย
ตรงเนี้ย
ไม่ใช่อีกฝั่งหนึ่งอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้อาจารย์เราพี่นุ่นติดพี่นุ่นติด
มีไฟแดงเลย
เออนั่นแหละพี่ หาดีดี
ระวังนะพี่นะจับดี
โอเค
อืม
ๆไอ้ตัวนี้
โอ้ยผมแม่งลุ้นกับพี่วะ
อืม
ชาติแล้วก็กินพี่หนุ่มมันจะดีละปลีบอบอบนเนี่ย โอเคขึ้นไปได้ละ อ้าว
อ่ะ
พร้อม
ร้องลุยอ่ะ
เออ
โอ้โหเฮ้ยกระเป๋าหุ่นเนี่ยมันน่านะ
ปลาลูกเนี้ยหนักมาก
เพราะว่าตาเต้ใส่มาเดินคาราเบลเหรอเอากระจืดไปนู่น เอาเฮ้ช่วยดู
ช่วยกันดึงหน่อยลูกเนี้ยมีแต่น้ำ อู้ เออถ้าดึงคนนี่น่าจะสนุกว่ะ
คนละครึ่งไม่ไหวปล่อยตับ
เออใกล้จับได้แล้ว
พร้อมยัง
ครับผม
ทีละกี่ท่อน
เออนมาละพ่อตาบุญน่ะเรื่องนมาเออนั่นน่ะ เฮ้ยจับเลยพี่ เอาปะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ตะขาบ
เป็นไงมันกัดยัง
ยัง
มันต้องเอาละแต่แต่ไอ้ต้นอันนี้เออเออเอา
เอาเอา
อันนี้ดูฮะ
มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
อันตรายนั่นน่ะ อันนี้คือการ
เออ
สัมภาระหรือข้าวของ จากที่ ต่ำขึ้นมายังที่สูง
โอ้
โอ้โห
เอาขึ้นเลย
จ้า น้ำหนัก จ้า หนักนะพี่นะ โยกไปโยกมา
เฮ้ยเต้ระวังนะ ลงใส่หัวนี่คือ ไม่ต้องพบแพทย์หรอกพบพระอย่างเดียว
ไว้แล้ว
ฮะ
ขึ้นธรรมชาตินี่แหละดีละ
เฮ้ย เอาจริงเหรอ
มาระดับ
ฮะ พี่อยากคุยกันละ เลย ใจเย็นๆดีว่ะ จ้าเอ๋ครบ ลูกพี่ทำกับเขานะ
ดีม เหรอ
ทำกับเขานะ
ถ้ากับข้าวไหล
ทำอะไรก็ได้เอาให้กินได้อะ
ทำให้ทั่วทุกวันก็เหนื่อยนะ
เฮ้ย
กูจอดไฟเลยเลยเถอะ
ให้มันอร่อยเหมือนครั้งที่ไป
อืม
ไปกระต๊อบนะใช่ปะ
ใช่ โอ้ฝีมือลูกพี่เต้นเนี่ยอร่อยทุกวันแหละเออพี่
อืม
รู้ว่ารู้ว่าอร่อยนี่แหละต้อง ให้มันทำทุกวันใช่ไหมพี่
จะเลิกทำอร่อยละ
<laughs> จะเริ่มทำไม่อร่อยเลยเหรอ
อืม
แต่นี่ก็แล้วก็
เธอทำข้าวอร่อยอย่างนี้ถ้าเธอทำให้ไม่อร่อยใส่น้ำเปล่าเฉยเพราะ
ใช่
ไม่ต้องปรุงเลยเลยจบ อุ้ยมั่นใจขึ้นเยอะเลย
ก็กระเดใส่หน้าลูกพี่ ลูกพี่ก็ต่อยนะ เย้ จะเอาเหรอ
ดูไฟดิ
ไปก็ดี
เฮ้ยไม่ไผ่เยอะ
ครอบครัวมีนักเตะ
ถ้าไม้ไผ่ไม่พอเราก็เลือเอาอะไรให้
ครอบครัว ทำกับเขานะ
เราก็ไม่ต้องรอก็ได้
ครอบควรนะ
ห้องควร เฮ้ยทำไมมัน มันเยอะจังวะ
หยด
เออมันเยอะจังอะ โอ้จุดบิงเลย <laughs> เนี่ยเนี่ย
รู้เนี่ยเนี่ยกดไลค์
โอ้เจ็บอีกว่ะ
ดูกันนะเว้ย
แต่ก่อไฟนี่หายไปเลย
แต่ก่อไฟนี่ยังไม่หายนะ
ก่อไฟนี่หายไปก็
พี่หนู คนจะตอบแบบนั้น เจอคุณบัจเนียฉันนี่ก็รู้ค่ะ แต่ ไม่เห็นเลิกกลับก็รู้เลย
นี่ครับทุกคนวันนี้เราก็มีมาม่านะครับผมเป็นเมนูวันนี้มาม่าต้มไข่ น้ำพริกพิชาตำ แล้วก็พืชผักแล้วก็พะโล้ วันนี้เราเตรียมมาจากบ้านหมดแม้กระทั่งข้าวนะครับเพื่อ
อืม
จะได้ไม่ต้องแบกน้ำแล้วขึ้นเขาสูงเลยพิชาเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวทุกคนนะเดี๋ยววันนี้เรามากินข้าวกันดีกว่า
อันนี้เมนู
กินแล้ว
ต้นตำรับนะเนี่ย
กินเนื้อปลาข้างกลางเลยครับบักมา อากาศไม่ดีแล้วมันนอนตี ครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยเราสามคนเนี่ยนะทานข้าวเสร็จสักพักนะครับผมแล้วก็ ผูกเปนะครับแล้วก็มานอนเลยนะครับผมนะ วันนี้รู้สึกเพลียๆนะพี่ชาเนาะ
ครับผม
โอ้โหจะรีบตัดคลิปไปถึงไหนลูกพี่ เดี๋ยวก็รวยพอดีพี่
มันไม่เรียนเลยมันก็โดนี่ใช่ป่ะเนี่ย
พี่ชากำลังเรียงคลิปนะครับในกล้องนะครับผม นี่ถ้าใครเห็นอยู่ก็จะมีกล้องพี่ชาอยู่ตรงนู้น นะครับปัญหาหลักๆคือเรา ใช้อุปกรณ์ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับผม
ใช่
เราใช้ได้แต่ใช้ไม่เป็นนะครับผม ก็พี่หนุ่มก็หลับแล้วนี่
อืม
นะครับผมข้างๆผมเลย เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะนอนกันแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้เหนื่อยๆนะครับผมนะ เดินป่าทุกวันทุกวันทำห้างทำห้างแบกไม้ ปีนต้นไม้เหนื่อยๆครับช่วงนี้ก็จะนอนไว้นิดนึงเพลียมากครับผม อันนี้รองเท้าผมวะ
ใช่
เออคนนี้
เออ คือนอนฟังเสียงฝนจนหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้
นี่ไม่รู้นอนว่านอนแม่งเปลี่ยนที่นอนเนี่ยอึดอัดผ่านลงมานอนข้างล่างเลยเมื่อวาน
เออ เมื่อคืนอะ
ลงมานอนตรงนี้
โอ้นนอะไรตัวเยอะเลย ดี
อะไร
อะไรเลย
ทุรุนอ
ตัวใช่ปะอะไรครับ
อยู่
บิว
อะไรนั่น
มันจะไปกินนู่นป่ะลูกทรายอ่ะเราเก็บเมื่อวาน
เออ
อ๋ออืม
ไม่ใช่ในทั่วเหรอแต่ ไหวเลยเนี่ยบ้านนี้ต้องดับกลับเลย
อืม มันดับไม่ยาว
ใช้ไฟมันได้ใช้น้ำละ
อันนี้หม้อพี่หนุ่มไม่ใช่เหรอ เอาเก็บเก็บนี่กัน
มีขอบที่นู่น
อันนี้ของใครของวิชา
อืม
เยช้อนมีคันเดียว
ตอนนี้ก็ดึกดีเนาะโอ้เพลงอะไรดี
ช้อนมีคันเดียว
ผมมีได้ได้ปะ
เอาเลยเอ้ย เอาเลยตะบี้ห่อเขาหรอ เจ้าอ้วน บี้เอาตะบี้
มันเรียนไปพอเลย
บี้อ๋อ เออมันจะหักล่องเลยนี่
ยัง ไปพี่ชาลงไปก่อนเลยนะ
เออ โอ้
พี่ชาเดี๋ยวจะลงไปแล้วอืมฮึ โอเคไปเกียร์ข้างล่างก่อนนะครับตอนนี้กระเป๋าพี่ชาเนี่ยได้หย่อนลงไปแล้ว
เออเออ โอ้
แล้วเธอดีแหละ
เอาเลย
อะไรครับ
ก็สูงสูงอ่ะ
ใช่
เชือกดึงเชือกกันแล้วพี่
นู่นพูดเยอะได้เชื่อนะมั้ง
อือหือคอมโมโด
อืม
เออ มันเหมือนสิอ๋อ อ๋อพี่ดูเชื่อ
อืม
พี่นุ่มห้อยตัวลงไปแล้วพี่ชาบอก
นะ มันจะดีเหรอเอาเลยโอ้ย
อุ้ย ไม่ได้แล้วแต่แต่แต่ไม่จับเลย
ไปอีกแล้วมั้ง อ้าว นี่คือประตู
ประตูการเสือสมิงพี่ชาบอก
อืม จริงๆการขึ้นต้นไม้เนี่ยมันจะ เราเชื่อเราเข้าไปเราเล่นเข้าไป
เออป้าอะไร
ลาก่อน เราจะกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวเราเข้าไปดูนี่เขียนเหลือ
ชั่วโมงนี่ก็ขอ
เดี๋ยวเราเข้าไป
ถอดรองเท้าเลยเหรอ
อืม ลื่นว่ะ
<laughs>
ทำเท้าดีแล้ว
พี่ชาไม่เห็นถอดเลย
ที่ทางมันเชื่อแล้วตอนเนี้ย
อ๋อมืออาชีพโอเค
เป็นดินแล้ว
เป็นริมเป็นขั้น
เราชอบป่ะนะ
ใจ
<laughs> รีบ มันที่กูเนี่ย
เราเข้าบ้านเอาเข้าไปบ้านเนี่ยก็เนี่ยพาด้วยนะ
อืม เดี๋ยวเราเรา
เนี่ย
หล่อว่าพี่นุ้ยอีกจะ ก็
พี่ต้องจับข้างๆฝั่งนู้นเออ
เนี่ยเหรอ
อืม
ไอ้ตรงรูเนี่ยนะ
อืม
เห็นนะ
แล้วก็พี่ยนพี่จันมีจับข้างๆนู้นเห็นลากป่ะ
ฮะ
นั่นนะตรงนั้นที่เป็นช่องนั้น
เนี่ยนะ
เออ ลงไปก็ได้ลงลากอ่ะ
โอ้ฉันลงเขาซ้อบอกฮู้ฮู้มันนานชั่วโมงประจูเขา
โอ้ต้นไม้แค่นี้ลงยากขึ้นยากพี่ใหญ่เวลาที่จะเต่าเนี่ยโอ้โหไอ้หนู
อืม
นั่น
โอ้ยสีสันนี้
เป็นที่ใช่ไหม
หา
ง่ายใช่ไหม
ง่ายดิ
โอ้สำหรับผมนี่ยากมากๆเลย กว่าจะได้เนื้อเนี่ยโอ้โห
ตีอ่ะ
เป็นเป็นปีปีกว่านู้นเลยพี่สองปีนู้น
เอา
นานไหม
นานดิ
สองปีนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะ
ไม่ถอยหนึ่งนอนแต่เขายุ เราไปซ้ายอย่างนี้ เอ้าทำดีๆนะ
อืม อืมเราก็
ครับผมตอนนี้นะครับเราทั้งสามคนเนี่ยลงมาจากห้างแล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็จะเดินทางออกจากป่าแล้วนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม ก็วันนี้เราก็มากันนะครับผมก็มีอุปสรรคตั้งแต่ เอ่อลิ้นนะครับผมบริเวณนี้น่าจะมีกระทิงนะครับผมหรือว่าสัตว์ขนาดใหญ่นะครับเพราะลิ้นเยอะมากนะครับผมก็เลย เมื่อคืนเนี่ยนอนกันแบบ ไม่ค่อยหลับเท่าไหร่นะครับผมรู้สึกเพลียๆอยู่แล้วก็ฝนก็ตกนะครับ โปรยๆนะครับผมนะก็ เสียงกระทิงเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยพยายามถ่ายอยู่นะครับผมที่มันร้องแต่ว่าถ่ายไม่ติดนะครับเสียงมันไม่เข้ากล้องนะครับผม ก็เลย ทุกคนก็เลยอดได้ฟังเสียงเสียงมันอาจจะน่ากลัวทุกคนนะ น่ากลัวมากๆเลย โอเคครับผม เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการเดินออกจากป่าแล้วก็ฟ้าครึ้มลงมาแล้วเรากลัวฝนตกนะครับเดี๋ยวจะเป็นจะทำให้เราไม่สบายแล้วก็ทำให้เดินทางลำบากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวจะ ลากันตรงนี้นะครับผมนะนะพี่หนุ่มนะ
ครับผม
ฝากนะครับผมพี่หนุ่มนะครับผมแล้วก็พี่ชานะครับผม
ครับสวัสดีครับ
พี่ชาเต้คนป่านะครับผมใช่พี่ชาเนี่ยช่องคนป่านะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
นะครับผมก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า อี พี หน้ามาดูกันว่าผมเนี่ยจะพาทุกคนไปไหนนะครับผมไป